โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมครับเพราะผม newzkung นะครับผม อยู่กับเกมในตำนานเกมนี้เรียกตำนานดีไหมมันไม่ใช่เกมเก่า <laughs> เป็นเกมใหม่ แต่ว่าเคยลงใน itch dot io ประมาณตุลาคมที่แล้วนะประมาณนั้นนะผมแล้วก็เพิ่งออกใน Steam ไม่นานนี้นะผมเกมนี้มีชื่อว่า Buckshot Roulette นะครับผม A computer game by Mike klubnika จะเห็นปลอกกระสุนปืนพวกนี้เนาะโรยรายลงมาจากฟากฟ้า <laughs> มากมาย เห็นว่าเกมนี้ดังมากแล้วก็มีคนเล่นกันเยอะเลย ผมก็เห็นไอโตดพูดถึงด้วยเช่นกันตอนช่วงตุลาคมที่แล้ว แต่ไม่เคยลองจริง <laughs> แล้วก็เวอร์ชัน Steam ก็ยังมีคนซื้ออยู่เป็นแบบหืมรัวๆอะไรก็เลยสนใจลองดูบ้างนะผม ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีโลกเกมอะไรกันบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจกันแน่ที่แบบว่าดังขนาดนี้ได้นะผม มาลองกันครั้งแรก first play ไม่เคยดูใครเล่นมาก่อนนะผมด้วย ไม่รู้ story มีไหมแล้วก็โลกเกมเป็นไงกันบ้าง <laughs> มาลองสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับผม น่าจะน่าสนใจเนาะเพราะว่าเห็นคนชมกันเยอะ แล้วก็มันเป็นเกมที่ดังเกมหนึ่งเช่นกัน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยโอ้ Afraid เนาะความกลัว อันนี้คือครับอ๋อเราต้องกดอ๋อ action ใช่ไหมตำแหน่งที่มันมีขั้นตอนเดียวนี้คลิกได้ มุมกล้องนี่คืออะไรเพลงสาวนี่คือแบบโจ๊ะมากเลยบังคับไปอู้ตกอ๋อเป็นผับเหรอ ว้าวฮะโจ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 อ่ะผมไม่ได้กดคน ไม่ได้เป็นไรนะผมว่าอ๋อเป็นกระดานเล่นอ๋อหวัดดีครับโอเคเนี่ยเซ็นสัญญาก่อนแล้วกันนะ General Release of Reliability อ๋อให้อ่านกันไหมอ๋อ ให้เขียนชื่ออ๋อเซ็นชื่อนะโอเค สัญญาอ่านไม่ออกเลยครับผม เราไม่ควรเซ็นชื่อตัวเองนะผมว่าเราควรเซ็นชื่อคนอื่นนะโอเค ไอตามนี้ อืมนี่คือชื่อเราอะไรหนึ่งสองกระบาดอ๋อจำนวนก่อนตายก็เป็น <laughs> dealer กระสุนปืนมีให้แล้ว อ๋อกระสุนจริงหนึ่งนัดของปลอมสอง blank ก็คือให้เราเสี่ยงยิงกันเองนี่ปะใส่กระสุนไป ไม่รู้ว่าในก่อนหลังเนาะก็ว่าไปฮ่า shotgun ที่ได้มาเพื่อยิง ให้ตัวเองเลือกที่เป็นกระสุน blank เพื่อข้าม turn ของ dealer ก็คือแปลว่าต้องรู้ไม่ก็ต้องคาดเดาเนาะว่าจะยิงศัตรูหรือยิงเราก็ว่าไปสินะ อืมเนี่ย มันมีแค่สามนัดเมื่อกี้ไหมอ่า <laughs> มือเราสั่นไม่ได้ไม่ชัวร์สองนัดเป็น blank เนาะหนึ่งเป็นกระสุนจริง เราควรลองยิงตัวเองไหมแต่เริ่มเลย เอาก็เอาโอ้ยมือสั่นด้วยอ่าเนี่ยตอนนี้ blank อ่า เหลือครึ่งครึ่งนะตอนนี้ใช่ไหมถ้าอย่างนี้แปลว่า ห้าสิบเปอร์สิบเต็โอ้ my god หนักกว่าเดิมอีก <laughs> หนักกว่าเดิมอีก เอาว่ายิงมันดูเลยเลย ไม่เราก็เจ้า ชิบหายตาย ตาย กูตาย กูตาย เขารู้ดิเขารู้แล้ว ยิงตัวเอง ไม่ อย่ายิงเรา อย่ายิงเราแอะ โอ้โหมีหัวใจอ๋อปั๊มหัวใจถ้าเราโดนยิงเนาะ ระวัง เกมมันโหดร้ายเพราะว่าดวงด้วยผมว่านะ ต้องมีข้อหลักการดวงด้วยโอ้โหรอบนี้อะไรวะสาม life ละโอ้ my god สาม life เปล่า อือหือ ไม่รู้ใคร ใส่ไหนก่อนหลังตายกูตายแน่ๆเลยมันสามยิ่งแย่กว่าเดิมเนาะ อ่ายิงแม่งเลยช่างมันไม่ได้ก็คือ fail โอเคได้ เหลือสองสองแล้วนี่เนาะเหลือสองสองได้นั่นแค่ปั๊มหัวใจแค่คนละรอบโอ้มีหน้าเปลี่ยนไปด้วยนะฮะตาเจ้าเหรอ เจ้ายิงว่าวยิงว่าวโอ้ โอเคเหลือสอง life ราว หนึ่ง blank วัดดวงเนาะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคคนจะเป็นวันนี้คริสตศาสตร์รัวๆยิงนั่นแหละเรียบร้อยชนะครับผมโอ้โหเลือดสาด ไอตัวรอดไปได้ดีกว่าหนึ่งไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ฮู้ ไอตัว win มี sound ด้วยตึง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  อ๋อโอเคสองคือจำนวนที่ คืออะไรวะ <laughs> ไม่ชัวร์เพย์ถูกป่ะอะไรเงี้ยน่าใช่ เปลี่ยนกฎใหม่ปะเนี่ยอ๋อมีเพิ่มเติมกว่านี้เนาะสอง item each โอเค อ๋อฮะมี item มากกว่าเดิมก่อนที่จะใช้โหลดอ๋อ อ๋อ item ไม่วางตรงนี้เป็นโหลดเกมเพิ่มเติม เออกุญแจมืออะไรวะน่ะ มีดพกเหรอ อันนี้โลกใหม่เนาะมีเบียร์คนอื่นด้วยของอื่นไหม เลือดเพิ่มกว่าเดิมด้วยมีเลือดสี่รอบนี้แล้วแล้วศูนย์มีหนึ่ง life หนึ่ง blank มันสุ่มระบบนี้ก็น่าสนใจนะแล้วเธอเข้าก่อนเหรออ๋อเธอมันใส่ก่อนโอเคมีเลือกคือ dealer skip the next turn หรือไม่ก็ shotgun สอง damage โอ้ ตอนนี้มันวัดดวงนะตอนนี้ของสตูมีเหมือนกันเราอันนึงด้วยที่เพิ่ม damage ด้วย ถ้าเอาแน่ใจก็คือเราสามารถจะยิงตัวเองได้ <laughs> แล้วก็มันเป็น turn เราต่อไปก็จะสอง damage ได้ อันนี้คือไม่รู้จริงนะอันนี้มันยังไงก็ต้องเดาอ่ะช่างมันลองโยนโลไหมเผื่อเรารอด แล้วก็โดนยิงตาย มันดวงส่วนใหญ่นะผมว่า โอ้แล้วเจ้าก็รู้ไง อืมแย่ แย่ครับแย่ มันก็ตาเจ้าอ๋อนะน่าใช่อ๋อทุก turn จะได้ของเพิ่มกินแหละแต่ไม่รู้ว่าซ้ายขวาเกี่ยวไหมนะโอเคโอ้แหละ โอ้พระเจ้าอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เซ็นสัญญาไม่ชื่อไอโตะนะชื่อพระเจ้าด้วยเช่นกัน ไม่รู้เลยกันแน่ วัดดวงเยอะนะฮะวัดดวงเยอะอยู่สองสองรอบนี้ น่าสนใจน่าสนใจโอเค อืม อันนี้เช็ค current อ๋อลองใช้นะ อู้อ้าว โอเคแดง แดงแปลว่าของจริงอ๋อ current คือตอนนั้น get แล้ว get แล้ว พวกนั้นแล้วก็ อ่ะ <laughs> ผ่ามันเลย รอบนี้เอาไปเลยอืมอ๋อมันทั้ง turn นะผมว่า get แล้ว get แล้ว get แล้ว อืมอีกฝั่งหนึ่งจะขึ้นอยู่ว่าจะยิงไม่ยิงนะโอเควัดดวงดิแต่ว่าผมว่า หูอ๋อจริงผมว่าจะใช้กุญแจมือได้ต่อไปเนาะเพื่อข้าม turn มัน อ๋อแต่อ๋อมันเสกกลับมาได้นึกว่าจะต่อเนื่อง ตัวทั้งหมดอ๋อมีมีดื่มฮิวเหรอ ปะ มีดื่มแล้วก็สูบบุหรี่ด้วย อันนี้คือทำอะไรไม่รู้นะโอเคของใหม่เนี่ย ได้แต้มแล้วก็ผันมันหั่นเหมือนกันว่ะ เอา item รัวๆแล้วนี้สองเหมือนกันเนาะเรื่องเรารัวๆแล้วนี้ โอเคไอ้นั่นไงเมื่อกี้มัน มีเหลือแค่หนึ่งหนึ่งตอนนี้นะโอเค ตอนเมื่อกี้มันยิงคือสองหนึ่งอ่ะก็คือห้าสิบห้าสิบเนาะอันนี้ข้อความจาก newzkung ในอนาคตตอนที่ตัดต่อคลิปอยู่นะครับผมเนื่องจากเป็นเรื่องครั้งแรกผมไม่รู้ว่า item น้ำเป็นการเอากระสุนปืนออกแล้วก็ข้ามนัดถัดไปเมื่อกี้ไม่สังเกตว่าเป็นนัดที่มีกระสุนปืนอยู่แล้วคิดว่ามีกระสุนจริงอยู่ก็เลยตัดสินใจใช้กุญแจมือในการกล่าวว่าจะถ้าเกิดยิงพลาดจริงก็คือข้าม turn ไปยิงถัดไปเป็นยิง turn เราก็เลยเสีย item เปล่านะผมถือเป็นการเรียนรู้ช่วงครั้งแรกที่เคยเจอมาเดี๋ยวก็ดูในระหว่างเล่นต่อไปเองนะผมด้วย กระสุนยังเหลือหนึ่งนัดเนาะอ๋ออ๋อใหม่เหรอโอเคใหม่สาม live round สอง blank เอาตามตาเขาเลยเหรอทำไมอ่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> โอเคผมกลัวมันจะยิงเลยอ่ะสองก่อนโอกาสที่จะดูได้ค่อนข้างง่ายเนาะโอเคนั่นไง live round เสร็จตัว ไป นั่นแหละแล้วหนึ่งไปมันมีฮิวแล้วเหรอวะโจ๊ะไป จะเหลือน้ำนะมันใช้ได้แล้วรัวด้วย เสกมานี่คือพลังแห่งวิญญาณเนาะโอเค อ่ะ เจ้าก็ดื่มเหมือนกันเนาะเพิ่มเพิ่มเลือดเหมือนเดิม อืมมันขยายด้วยไว้ส่องด้วยเหมือนกันนะโอเคดูนี่คือการดูปกติเนาะ น่าสนใจแฮะแปลว่าอะไร ผ่านผ่านเลยเหรอแบบว่ามันรู้ว่ามันนี่คือ damage แล้วใช่ไหมถ้าผ่านเลย แต่โอ้มันใช้น้ำไม่ได้เพิ่มเลือดเนาะที่เพิ่มเลือดบุหรี่เนาะ โอเคเราตาย เหลือหนึ่งอีกแล้ว ระวังนะจ้า อืมถ้าชัวร์ใช้กุญแจมือผมนะใช่ไหม ตอนนี้จะเหลือสอง blank หนึ่งนัดใช่ไหมหนึ่งนัดจริงด้วยแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะมาไม่กันแน่เพราะเหลือสามนัดไงแล้วก็แค่ยิงสูงๆไป อ่ะ นี่ไม่ได้ แล้วก็ตาเขาก็ไม่ได้เนาะก็ต้องรอ อ่ะอีกเอ้าทีนี้มัน ดันได้เพราะอ๋อต้องเหลือนัดเดียวถึงจะ ชิบหายแล้วใช่มันโยโร <laughs> โยโรครับผม เรียบร้อยโอเครอด ไหวไหวไหวไอ้ตกชนะอีกแล้ว ไม่ยอมใช้เชื่อตัวเลยนะเนี่ย อ๋อแหละอ๋อรอบท้ายอ๋อมีสามรอบเกมแรกเมื่อกี้รอบแรกรอบสองเนาะรอบสามรอบกระโหลกโอเค ถึงขั้นนี้เนาะเนี่ยในที่สุดก็มาถึงรอบท้ายเนาะ อือหือ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอีกแล้วตอนนี้ฉันกับนายเต้นรำอยู่ท่ามกลางขอบแห่งความตายกันเนาะ มีโลกใหม่เล็กอะไรวะน่ะ ตัวเลขกับขึ้นลงซ้ายขวา connect ตัว defibrillator เหรออ่านไม่ทัน เชื่อมต่ออะไรใหม่เพิ่มเติมอีกนะโอเค แล้วศาสตร์ตอนนี้เปลี่ยนไปด้วยโอ้ คนละสี่รอบแรกโอ้แต่รอบเนาะสี่ item เลยเนาะโอเคแว่นขยายดี แว่นขยายสองอันนี้ของดีเลยเนาะโอเคแว่นขยายรถเลย what the fuck บุหรี่อันนี้ไว้ฮิวนะที่จำได้อยู่ อ๋อฝั่งหนึ่งก็ของเน้นกระจายไม่รู้ซ้ำว่าเอ้ย มันคืออะไรมีหกแถบเลือดเหรอ รู้กดเนาะ โอเคสามนัดตอนนี้เนาะ สามนัด บุหรี่มันก็แค่ ได้ชาร์จไอ้เลือดเฉยๆเนาะ ไม่รู้ไอ้ขวดนี้ทำอะไรได้ดี อืม ผมว่าตอนนี้ไม่ต้องเสี่ยงแน่เรา ลองยิงตัวเองกันสองในหนึ่งน่าจะโอกาสโดนน้อยโอเค ทีนี้ก็ต้องเสี่ยงต่อจุดนี้แต่ว่า damage ไม่มีเสริมก็คือไม่ควรรีบเนาะผมว่า เอาแค่ยิงเข้าๆก็ได้ <laughs> ขำๆเก็บไว้ก่อนได้ไหมโดนดีก็ได้อยู่ ไงไอตัวนำโชคนะโอเค รู้สึกไม่ใช่ชื่อตัวเองแปลกๆนึงกันพอเล่นได้ดีอ่ะ อีกฝ่ายก็มีบุหรี่เนี่ยมันเลยก็หิวได้ง่ายอ่ะ อืม เขาก็ต้องปล่อยข้าม turn เนาะเพื่อปล่อยผ่าน อืมเสียดายแต่เราหลักๆคือรอรี item ใหม่นะตอนนี้ช่วงนี้ไปก่อน ใบมีดดีมาก damage เพิ่ม <laughs> หายรัวๆเลย เยอะเกินต้องรีบใช้ item ตอนนี้ item เยอะไปมี heal สอง damage โอเครอบนี้มีสี่สี่เนาะ เยอะกระสุนปืนเยอะ <laughs> สองอัน damage เลยได้เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีกุญแจมือด้วยเช่นกัน ต้องรีบใช้ item แหละหลักตอนนี้ ศูนย์ blank ก่อน oh my god blank อะ ปล่อยผ่าน แล้วเอาไงดี ต้องรีบใช้แหละตอนนี้ใช้ไปเต็มที่ใช้หมดรัวๆ นี่ของจริงแล้วอะ ต้องรีบมันเขาเขาใช้ item แหละมันอาจจะตอนนี้ของผมคือคือผมไม่รู้ว่าไอ้ดาวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะโอเค อยู่ดีอ่ะช่างมันเดี๋ยวเลอร์อัดหน้ามัน นั่นแหละได้อยู่สอง damage ดูเขาตาเขาทำไงต่อนะโอเคตอนนี้คือเรา เหลือสามสามเนาะสามสามต้องอย่าลืมด้วยว่ากระสุนปืนมีอะไรบ้าง เขาดื่มไปเนี่ย มันดื่มเพื่ออะไรไม่รู้กันอ๋อดื่มเพื่อข้าม turn กันนะมีกระสุนปืนมันหายไปไงใช่ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วโอเคโอเคว่าเมื่อกี้มีช่วงนี้กระสุนปืนมันหายด้วย กุญแจมือด้วยเช่นกันโอ้ my god ใช่ไหมเนี่ยมันเอาไปออกโอเคโอเคอ๋อสามหนึ่งแล้ว สามศูนย์ฮะสามศูนย์เหรอ ใช่ไหม อ๋อหรือว่าน้ำมัน เฮ้ยอ้าว ก็มันก็ที่เหลือเหลือแต่ life round เดี๋ยวจบไปคืออะไรเนี่ย มันเหลือแต่ life round เดี๋ยววะ เพราะมันเอาออกมาเลยเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ข้าม turn เรา มันก็ได้ life round ต่ออีกสองศูนย์ตอนนี้แล้วก็โดนยิงแน่ๆ ประเด็นคือมันมันมันง่ายใช้ life round <laughs> ไม่เข้าใจ อัดตัวเองอ่ะมันก็จะรู้ไหมเหรอเหลือแต่ life round อ่ะกุญแจมือเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ใช้บุหรี่ฮิวได้ สูบแป๊บ ชัวร์ๆหล่อๆแล้วก็ยิงผมสังเกตกันแหละตอนที่ดื่มน้ำมันจะมีการแตะตรงปืนแต่ว่าลืมสังเกตว่ามันมีอะไรออกมาหรือเปล่า <laughs> สุดขึ้นนั่นแหละเป็นการข้ามศูนย์ถัดไปเนาะออกไปเลยก็ว่าไปก็แปลว่าชัวร์น่าจะเหลือแค่ศูนย์ปืนจริงเนาะใช่ไหมเพราะว่านับแล้วไปนั่นแหละเรียบร้อยหมดครับ ก็เกมก็ easy นะขอได้คิดนะโอเคแรกๆงงหรือว่ามีของน้อยก็เลยน่ากลัวหน่อยแต่พอ easy แล้วรู้สึกว่าชิวๆไวๆ อ่ะ เธอพร้อมไหมพร้อมก็อะไรเหรอ เออ ตัดอุ้ยหึ เดี๋ยว มันตัดสายชีวิตมันเองเหรอ แปลว่าอะไรแปลว่ามันจะไม่ตายหรือว่าอะไร อะไร หมายความว่าไง คำถามนี้คืออะไร กระสุนจริงสามเคแบงค์สอง อืม ไม่มีเลือดมันอะ <laughs> แย่แล้ว แย่แล้ว ศูนย์แบงค์ อ่ะยิงตัวเองก่อนเลย ก็จะเหลือหนึ่งสาม ไม่เคยได้น้ำเลยวัน <laughs> ที่ผ่านมา แปลกมากสองต่อ ตอนนี้น่าโอเคจะจริงเพราะว่าที่เหลือถ้าเกิดแบงก์ก็คือทิ้งหมดรัวๆ ประเด็นขึ้นนั่นแหละมันยังไงต่อเนี่ยตรงนี้ ไม่อาจรู้ได้ แต่ต้องลองยิงดู เพราะว่าไม่มีแถบเลือดมันแล้ว แต่มันต้องควรจะตายว่าตามหลักการแล้วเพราะว่ามันก็ เหลือเลือดสองไง ไม่เห็นทางซ้ายก็จริงอะแต่มันน่าโอ๊ย มันซาไปแล้ว โอ๊ะตาเป็นเป็นแดงนี่คืออะไร อ้อได้ของรางวัลเหรอ อ่าผมโอ้เอาปลดล็อกนะโอเค โอ้เงินผมรวยแล้ว เย่แต่ไม่รู้มันตายจริงไหมเพราะว่ามัน ไฟฟ้าเลือดมัน หายงั้นเลย อ๋อฮะ <laughs> กับบ้านกับเงินแล้วก็ปืนเราเนอะโอเค happy ยินดีด้วยนะครับไอ้โต ไอ้โตเฉยเลยโอเคจะโดนยิงกระสุนปืนเนอะโอเค shot fire สิบสี่ ปล่อยกระสุนปืนออกมายี่สิบแปดอันน้องคลิกตัวดูสองครั้งด้วย <laughs> มีซูบุรีแล้วก็ เอ็ม แอล เบียร์ไม่มีเลยเพราะว่าไม่เคยได้เลยเนอะโอเคมีเงินได้เหรออ๋อได้เงินนวลที่เราใช้ตามแต้มเนาะ อืมนั่นละเกม ก็คือวัดดวงนิดนึงนะวัดดวงรูเล็ตแหละคือเน้นเสี่ยงตายแล้วก็เน้นมันเทิงดีกว่าไป ปลดล็อกอันใหม่แล้ว Double or Nothing มีอาชีพโลกใหม่เรื่อยๆนะผมว่าให้ทาย คิดว่าน่าใช่กลายว่ารอบแรกที่เราลองนี่คือใช้เชื่อตัวเพราะกลัวกลัวตายก็ว่าไป แต่กลายว่า เราชนะง่ายๆนะผมด้วย ผมว่าจะลองอีกทีนึงไหมไอ้คำว่า God ตอนที่เมื่อกี้เห็นชื่อพระเจ้าขึ้นมาจะมี Easter egg บางอย่างอุ้ย อะไรวะ บางอย่างอันนี้มีอะไรใหม่ด้วยแน่ๆเลย โคนนี้นะโอเค Electronic ไอ ดี เหรอ มันเร็วมากเลยเนี่ย Volta Standard What the fuck อ๋อ achievement นะช่วย ตกใจ โอเค ไม่น่ามีพิเศษแล้วก็เนี่ยขวดยาเหรอ มีของเพิ่มอย่างหนึ่ง กินยาไหม อาจ impair เหรอ อาจจะมีปัญหาเรื่องการขับรถได้เหรอ ability to drive ลองมาของใหม่ทุกอย่างต้องลองนะโอเค อ๋ออ่ะ อ๋อ เอ๊ะหรือมันย้อนเวลาวะจ้าไป อาจจะทำให้แบบต้องเราเริ่มเกมรอบแรกใหม่อะไรเงี้ยไม่รู้กันว่าเกี่ยวไหมมันกลายว่ามันกับย้อนอดีตกับโอ้ยแต่คนไม่มีนะ อืมผับเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า บรรยากาศโดยรอบ ก็ให้คนหายไปผมไม่ได้คุยกับคนเขาแล้วไม่รู้มีผลไหมเมื่อกี้เมาส์ไม่ยอมแตะคนตอนนั้นพอดี อ่าช่างมัน สวัสดีครับทรายเหมือนเดิมเนาะเซ็นสัญญารอบนี้เราลองดูตามชื่อเรียวเห็นข้อความมาแล้วกันนะ เป็น God เนาะโอเค G O D พระเจ้ามาแล้ว God หมดกว่าไปเนี่ย อ๋อไม่ได้เหรอ ฮ่า ตรงข้ามแทนกันนะเป็น D O G แทน Dog ได้เว้ยเพราะพระเจ้าไม่ได้เหรอพระเจ้ามีอย่างที่แอบปิดบังไว้เนาะ รอบนี้ไม่รอบสามไม่ตายเว้ยรอบสามเป็นทั่วไป อืม ลองลองดูอ่ะกุญแจมือกับโอ๊กเนี่ยมี <laughs> ให้กินแล้วทีก็จะมีให้ดื่ม โอ้อะไรของใหม่มันคือเราแท่งอย่าง มาแล้วคุณพระเจ้ามาโอ้หนึ่ง โอ้ my god สองนัดเหรอวะหนึ่งหนึ่งเนาะโอเคหนึ่งหนึ่งกับมีแท่งอย่างอีกฝ่ายหนึ่งมันคืออะไรไม่รู้ด้วยอืม เอา safe จริงก็คือใช้น้ำเนาะ แต่เรามัน damage แค่ทีเดียวผมไม่ได้คิดมากแต่ปัญหาคือไม่รู้ศัตรูมันใช้แท่งนี้คืออะไรกันแน่ด้วยดี ถ้าใช้เนี่ยมันทำให้เราปลอดภัยได้แน่ด้วย แต่ผมว่าผมเอา save ก็ได้ save ไว้ก่อนนะ ดื่มดูแล้วก็ดูกระสุนปืนที่แกะออกมา blank โอเค blank ดีเมื่อกี้ผมจะยิงเข้า <laughs> เกือบไปแล้วยิงมันเลย นั่นแหละเออ แต่หลักคือต้องใช้คุ้มค่าใน turn แรกที่เราได้มาแหละ turn พูดเล่นคนแรกต้องเอาให้คุ้ม หน้าย่อยไปดิมาแล้วก็เสกของเรื่อยๆระหว่างนี้ อะไรวะของเล่นใหม่เนี่ยของเล่นใหม่แล้วโอ้ prescription only เนี่ยมียา ให้เด็กแตะต้องกว่าไป ของเล่นใหม่ โอ้รอบนี้กระสุนจริงสาม blank สี่นะครับผม เยอะเยอะเลยเยอะเลย inverter อ๋อสลับตรงข้ามกันเนาะโอ้น่าสนใจน่าสนใจติฟันก็มีเหมือนกันด้วย <laughs> ให้ตรงข้ามอย่างไงกลายเป็นแต่ตอนนี้มีจริงสามไอ้ blank สี่ก็คือจะเป็นจริงสี่ blank สามนี่ผมว่าน่าใช่ หรือไม่ก็จะยิงไปเหลือแค่ มีแต่ blank หมดเลยก็จะสับเป็นจริงหมดเลยได้ <laughs> อะไรเงี้ยน่าใช่ด้วย X พายไม่ได้ชินยาที่หมดอยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ regain สองชาร์จทำไมก็เสียโอ้วัดดวงยาววัดดวงด้วย อืมอาจจะได้หรือมันเสียก็ได้เช่นกัน โอกาสได้ต่ำกว่าเนาะแต่ได้เยอะกว่า ไม่รู้ศัตรูทำอะไรได้บ้างไงแล้วก็ส่วนปืนก็ยังมีใกล้เคียงกันเนาะโอเค เราดิวก็ได้ดิวมาวัดดวงดวงดีปึ้งไม่ดีโอเคสามสามเลยสามสามก็ใกล้เคียงกันอยู่ ให้ฝ่ายตัดสินใจแล้วก็ใช้เทมของเขา เขาใช้แหละเออแท่งโทรศัพท์เหรอ เปิด โทรเสร็จแล้วเปิดเข้าไปในล็อกเกอร์แล้วก็ใช้แท่ง ปาทิ้งไปด้วยอ๋อขโมยของเหรอ อ๋อใช้เทมของฝั่งเราแทน what the fuck ขี้โกงเอากินเองเนาะ อ่ะวัดดวงไหมสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ กินดูตีถ้าเกิดเสียเลือด free ก็คือ เอาคุณครับผมยาเน่า อ่ะ เจ้ายิงเราเนาะ มา โอ้ เหลือสามสองโอเค เราใช้ไม่ได้ turn เจ้าต่อ สามสองก็คือ turn นี้มีโอ้โอกาสได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวสองสอง ต้องจำไว้รัวๆมา เพลงลึกแล้วกันเนี่ยสองสอง อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้เนาะมันวัดดวงที่ไหนแหละตอนนี้ ยิงมาอะไรรัวๆตอนนี้ อ่ะยิงมัน บ่าเอ้ยเหลือสองหนึ่ง สองหนึ่ง สองจริง ยา มันอะไรคือรัวๆตอนนี้ใครเป็นว่ามันพอดีดวงมันฝั่ง มีแต่สุนปืนมากกว่ายิงกันด้วยเช่นกัน ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยตอนนี้ โยโรเนี่ยดวงไม่ดีก็ช่างมันนะโอเคน่าได้โอเคได้อยู่ที่เหลือเป็นกระสุนแบงค์เนาะโอเค แต่ถ้าเกิดมาใช้เนี่ยใช้ตัวไอ้เปลี่ยน ก็เป็นกระสุนจริงได้เหมือนกันด้วยนี่ไงมันใช้มันรู้ด้วยมันรู้อีก มันรู้มันต่อยโอ้โห ฝ่ายตรงข้ามมันพอดีหมดเลยที่ผมอยากทำหมดเลยทุกอย่าง ฝ่ายเรานี่คือวัดดวงไงหลายครั้งดวงไม่ดีหมดเลยแย่ หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วไม่เป็นไรเธอเราก่อนน่าจะใช่จะมีของที่จะช่วยเราได้นะรอบหน้า สูของขโมยมันดีมากเลยของขโมยมันโคตรดีมันโกงโกงโคตรๆอ่ะ ไม่นับยานะโอเค อ่ะหิวได้ นี่ไงไว้ขโมยของได้โอเคโอเคเธอเราก่อนเนาะใช่ไหมมีอีกเหรออ๋อได้น้ำ น้ำสี่โอเค ตรงข้ามมีอะไรการตีไหมสองสามเหมือนก้อนกระสุนปืนฝั่งเรายัน แย่ด้วย มือถือไว้ทำอะไรนะเขาแล้วลืมแล้ว เอ่อ ต้องมีวิธีทำให้แน่ๆเนาะผมว่า แน่ๆใช้น้ำได้แหละเพื่อเคลียร์ไปเบียร์ เบียร์น่าจะช่วยก่อนผมว่านะอ่ะ ให้มันเหลือสองสองไม่ก็เหลือหนึ่งสามไปแล้ว เหลือหนึ่งสามอ่ะ เอาถ้า เดี๋ยวนะถ้าใช้นี่น่าจะได้หมดนะด้วยซ้ำ ลองไหม ถ้ามันเหลือ ไม่ <laughs> เหลือเลยอะไรเงี้ย เอาอ่ะเสร็จตัว เสร็จตัวดีครับผม แล้วนี่จะเป็นสามศูนย์นะโอเค ทั้งหมดนี่คือกระสุนจริงมาเลยปัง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 ตาย โอเค แล้วเริ่ม turn ใหม่ก็น่าจะนั้นปะเคลียร์ของไปหมดเลยผมว่าคิดว่าใช่จริง น่าจะฮิวไว้ก่อนแหละแต่ว่าไม่เป็นไร ด็อกชนะนะผม แล้วจะเริ่มเริ่มใหม่แหละผมว่าไม่น่าจะให้เรา โอเคเนี่ยของใหม่ด้วยรีใหม่ดีดีดี เดี๋ยวกี้น่าจะฮิวไว้ก่อนเผื่อไว้กลัวมันจะไม่รีเลือดใหม่ให้เรา มือถือลืมวิธีใช้แล้วโอเค อ่ายาเหมือนกันเนาะแล้วก็แจมือ อุ้ยเยอะรอบนี้เยอะโอ้ยรอบนี้ ห้าชิ้นเลยเนาะโอเคแต่เริ่ม วู้ โอเคเลือดดีดีดีศูนย์สองยิงสองแบงค์สาม ฮึม อ่าฮะนี่ขโมยแล้วใช้ทันทีได้ มือถือคืออ๋อบอกอนาคตฮะ อ๋อบอกอนาคตได้ด้วย ไว้ คาดเดาทุกอย่างหนึ่งนะโอเค ผมควรจะใช้นี้เพื่อขโมยนี้มาใช้ต่อนะผมว่าแน่ๆเพื่อไม่มันใช้ไม่ได้ อืม แล้ววิธีดูก็คือใช้อันนี้เนาะใช้แว่นขยายดูได้ อ่ะ ฉีดตัวเอง โหซาวอ่ะของเจอจ้าอ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้โอเคใช้ซ้ำไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวที่ห้ามใช้ขโมยของรัวนะโอเค get แล้ว อ้าวอ๋อแค่ชั่วคราวอ๋อผมเวลาจำกัดในการเลือกด้วย <laughs> ไม่รู้นี่หว่าใครไม่บอกตัว อ่ะโทรศัพท์บอกอนาคตมา อนาคตว่าไงบ้าง second โอ้ โอ้มือถือพังโอเค อันนี้สองเป็น life โอเคแล้ว get แล้วอันแรกไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะโอเค ถ้าให้ชัวร์คือกุญแจมือนะผมว่า อืม แล้วก็ยิงไปเลย <laughs> วัดดวงนะโอเควัดดวง อันนี้ชัวร์สุดนะโอเค เดี๋ยวกัดได้จริงก็กัดน้อยใช่ ลืมคิดไปเลยน่าจะยิงตัวเองมากกว่าแล้วก็ค่อยพา <laughs> ออกมา เพราะดวงมันน้อยกว่ามันสองสามไงอันนี้เหลือหนึ่งสองเนาะ ฝั่งหนึ่งจะมีตัวใช้ช่วยเยอะเลยด้วยไม่ก็เกิดอะไรขโมยยามากินอาจจะตายก็ได้ <laughs> อ่ะลองดู โอ้เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้กดใช้ของอ่ะ มาละแต่เมียเหลือแต่มันมีฮิวด้วยมีบุหรี่เนาะ โอเคมันฟัง <laughs> มีพวกนี้รัวๆเนาะ เลยน่าจะคุมเราได้ แต่มันเหลือแค่จริงนัดเดียวเนาะผมว่าน่าจะกันก็ปลอดภัย อาจจะมันเอาเลยเหรอ เอาเลยแปลว่าน่าจะเป็นนัดจริงใช่ไหม <laughs> ใช้ของเต็มที่ไม่ก็เถอะมันเนี่ยมันใช้หมดแล้วก็มันใช้ ฉีดตัวเองแล้วก็มันกินยาโอ้อ๋อมันใช่เนี่ยโอเค แล้วคิดว่าจะใช้เอขโมยของก่อนแล้วก็กินแล้วก็ยาเน่า อ่ะอีกเม็ดหนึ่งเนาะโอเคเป็นไงบ้างรอบนี้เป็นไงดีไหมดีดวงดีอีกของเกลี้ยงด้วยโอ้แย่ โอเคมันรู้แหละ <laughs> สวย พระเจ้า สู้ไม่ได้เนาะโอเค แย่ มีผลเรื่องดวงแหละบ้างอยู่บางส่วนเนาะ ที่เหลือมีมีแต่กระสุน นั่นแหละกระสุนที่ ทำอะไรไม่ได้ มันก็รู้หมดเลย อืม สุดท้ายก็เอา ไงก็เอามายิงตัวเองว่าจะ เหลือแค่เลือดเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ขโมยของนี่คือโคตรแย่ แย่จริง อ่ามีข้าม turn ทำ damage เพิ่มสองเท่ามี heal ข้าม turn โอเค ฝั่งตรงข้ามมี defibrillator ได้โอ้ยสามสามตัวสับสุนปืน อืม เอาฮิวกันแน่ๆเนาะ ให้ปลอดภัยก่อนมีเพิ่ม damage ด้วยวะนั่นคือปัญหานะโอเค แล้วมีเปลี่ยนอีกฝ่ายหนึ่งโอกาสได้สูงมากจนแบบ น่ากลัว เราข้ามสอง turn เนาะ ถ้าเราข้าม life round ไปสองรอบ มันจะเป็น turn มันที่ใช้พวกนี้ได้หมดผมผมทำอะไรไม่ได้เลยผมต้องเสี่ยงกับ turn แรกว่าจะยิงได้แค่นั้นแหละ แค่นั้นเองนะโอเคแค่นั้นเอง ขอลองละโอเคโอเค ที่เหลือหวังว่ามันจะเหลือกระสุนปืนพอที่ผมจะใช้พอดีตอนที่ผมใช้เครื่องดื่มล่อมันอะ มันใช้โอเคมันรู้อนาคตเนาะสวยแล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวได้มีเพิ่มนะโอเคมันมัน เรารู้ว่าอันนี้เป็นศูนย์ ไม่จริงเนาะโอเคเหลือสองสอง โอเคโอเคมันปาดเลยเหรอมันปาดเลยเหรออ๋อมันรู้ กระสุนที่สองเป็นกระสุนจริงเหรอไม่นะไม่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  อ้าวอ้าว โอเคเหลือหนึ่งสอง ชิบหายเหลือหนึ่งสอง เหลือกระสุนจริงหนึ่ง เออวิธีปลอดภัยมีวิธีก็คือใช้เครื่องดื่มแหละ อ่ะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นกระสุนปลอม โอเคถ้าต่อไปกระสุนจริงคือก็ ไม่เป็นไรแต่ถ้ากระสุนปลอมก็ชนะได้ อ่ะ รอบของวิธีนี้เท่านั้นเองนะโอเค ปลอมจริงโอเคจริงจริงงั้นผมก็ยิงตัวเอง โอเค อ่ะแล้วเราทำต่อไปค่อยอ้าวอ้าว นับผิดเหรอ ชิบหายผมนับผิดผมนับผิด ผมนับผิด ตาถ้าตาเราชนะได้ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรยังมีโอกาสยังมีโอกาส ผมชนะได้ถ้าเกิดผมตาแรกผมอะ โอ้ my god สามสี่โอเค เดี๋ยวน่าจะได้แล้วเมื่อกี้ผมนับผิดเหรอวะ หรือว่ามันเหลือแค่โถ่เว้ย ช่างมันไปเลยน่าได้แหละน่าได้ ยังไง รอดข้อดีคือเราเป็นตาแรกของเรานะโอเค นับผิดเฉย หมาเกือบไปสวรรค์แล้วเมื่อกี้ยิงมัน มันดูอาวุธนี่ของมันนี่คือแบบของดีหมดเลยเนี่ย ระเบียดซองแล้วก็สับเปลี่ยนได้รัวๆ เพราะว่าเรา <laughs> ดวงดีพอที่จะรอดไปได้แล้วจากการผิดพลาดเมื่อกี้นี้ไป โคตรโล่งอ่ะโล่งมาก อ่า อ่ารอบสามมันโอเคตอนนี้ไม่ตายด้วยมันจะมีบางอย่างแต่ที่เราเคลียร์รอบนี้ไม่ได้ เป็นไปได้ อ่ะ เอาฮิวเพิ่ม <laughs> ฮิวเสี่ยงเนอะโอเคเอาแค่นี้เหรอ แค่นี้เว้ย สอง อ๋อรอบนี้นับถอยหลังเหลือน้อยเรื่อยๆเนาะสี่สามสองวะ อืม นี่ผมไม่ช่วยอะไรคือวัดดวงเท่านั้นตอนเนี้ยเท่านั้นเลย เอาเพิ่มเลือดก่อนให้ให้ชัวร์ว่าเราปลอดภัยแล้วกันไม่ต้องขโมยของได้ ได้ปะอ๋ออ๋อมันเลือดเลือดสุดแหละ เลือดสุดอยู่แล้ว บ้า ผมไม่นึกว่าจะเลือดสุดแค่นี้นึกว่ามันจะอ๋อชิต สวย ไม่เคยลองไง กุญแจมือด้วยโอ้ my god โกงโอเคข้าม turn ขอให้มันเป็นกระสุนจริง สุนจริง ชิบหายสามนัดปลอมหนึ่ง โอ้ชิต เหลือจริงสอง โอ้ my god ผมตายแน่ มัน turn มันข้ามอีกด้วย จริงสอง แบงค์หนึ่งตาย เออโดนโดนดีจัง อะไรกันครับเนี่ยทำไมกันแน่ กุญแจมือ แย่ง turn เราด้วย แย่แย่แย่ ไม่ยิงนะโอเคเป็นเหลือสองสอง อือหือ ตอนนี้ยังไงดีไปยิงต่อ โอเค